ยีสต์ใส่ผสมลงไปเลยพี่ พายมันเข้ากัน ใช้พายคนๆให้มันละลาย ให้คลุกเคล้าแล้วก็ เดี๋ยวมันจะหายีสต์ ครับเดี๋ยวถ้ามันกวาดไม่ถึงเดี๋ยวเราค่อยเอาพายช่วยหมายถึงว่าใช้พายรอบข้างตะล่อมเข้า เดี๋ยวพอเราจับมันเป็นก้อนเราจะรีดมันจะง่าย เราเคลื่อนไหวกันเยอะ 40 60 เวลาครับมันโดนแรงเค้นแรงเกิดอะไรนะครับเราจะต้องมาพักให้กลูเตนมันคลายตัวนะครับ ก็ได้แต่ว่าอย่าเกินครึ่งโล10 นาทีเนาะเอาวางไว้ข้างนอกนะครับหาผ้าหรือเอาฟิล์มรัดคลุมไว้ก็ได้แล้วก็ ค่อยมาแบ่งน้ำหนัก เพราะว่าเราต้องการแค่25 เลย
แล้ว
ส่วนว่ามันจะได้เข้มข้นมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับ ไฟมีมาลากมาสายไฟไปไหนวะ
ที่ร่อนแป้งเราใหญ่โตมโหฬาร
เดี๋ยวถามพี่โก้ยเมื่อวานที่อยู่นี่นะ อ๋อผัดขอบ
ค่อยๆเติม แล้วก็ค่อยเพิ่มใช่ปะ
ตรงมันจะเหมือนโรงงานเรามุมนี้จะได้ดูดี เป็นไงบ้างตรงนี้ออกไหมเป็นแผ่นไหม โหดไหม ยิ่งรีดยิ่งโหด ไหนดูซิ มันขึ้นอยู่กับตอนแรกที่เราทำครับต้องรีดรอบเดียวให้มันได้เลยพอเรารีดซ้ำมันก็จะหด โครงสร้างมันโดนทำลาย เป็นขุยแห้งๆแบบนี้แสดงว่าสุกแล้วก็โอเคนะครับ
ขยื่นมาหน่อยขยื่นหน่อย ตัวเล็ก
ทีนี้เอามาวางเรา เอาวางบนโต๊ะก่อน แล้วก็
เป็นเลย
ไม่ให้มันไหลร่วง
จับถาดพริก
ยกถาดมาก่อนทีนี้ตัวนี้อย่าเพิ่งเคลื่อนไหวมันนะครับถ้าเคลื่อนไหวมันจะหน้ามันจะเสียแล้วมันก็จะ มาดูงานตรงนี้ก่อนก็ได้ว่าตัวเราเรียนรู้จากความผิดพลาดครับ ซึ่งก็อาจจะไม่ผิดพลาดก็ได้
ไวมาก
ร้อน
เอาหัวนี่นะ
อะไร
ดีนะ
เอาถุงมือมาใส่ถุงมือมาใส่ มันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ
เนาะ ดูได้ไหมเอาใหม่ เนี่ยเรา
เริ่มมีความหนืดไหม
โอเค
ยังใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพอมันหนืดแล้วมันจะแป๊บเดียว
หอมหน่อยขอหอมหน่อย
อันนี้ก็จะ
ไม่ใส่ไปไม่มีสีเขียว
ต้มสามอย่าง ใส่พริกข้าวเอง ทำได้แค่8 ชิ้นแค่5ถ้วย ทำได้5ถ้วยเอง เฮ้ย เปิดเราไม่มีลูกกลิ้งสูงๆนะครับ มันมีแต่เตี้ยๆไม่งั้นกดไปมันก็จะหน้ามันก็จะรูดไปหมดเลย มันเหนียวจัง เมื่อวานมีน้องคนหนึ่งนะครับเขาทำร้านกาแฟอยู่ที่เกาะช้าง เขาชิมตัวแป้งแล้วเขาบอกว่าตัวแป้งใช้ได้เหมือนไอ้พิซซ่าโดมิโนเลยเขาบอกงั้นนะ ไม่รู้เขาพูดเล่นหรือว่าพูดจริงแต่เขาพูดจริงๆเลย แต่ว่าไม่รู้จริงหรือไม่จริงไงแต่พูดจริง
เขาพูดจริงๆแต่ไม่รู้ที่เขาพูดนั้นจริงไหม
ตัวแป้งมันจะหนึบนิดนึงนะครับ ถ้าดูเช็คการขึ้นฟูก็โอเคแล้วแต่ถ้าเป็นพิซซ่าแบบอิตาลีที่เขาหมักตัวแป้ง2 วัน 3 วันมันก็จะเป็นโพรงเล็กโพรงใหญ่แต่ว่าตัวนั้นก็จะมีเอกลักษณ์คืออบอุณหภูมิสูงแล้วก็อาจจะประมาณแค่90 วินาทีครับคือทุกอย่างมันกับให้ผ่านความร้อนนิดเดียวหรือว่าเป็นเปลวไฟ แบบลุกแต่กล่องบางส่วนก็ได้ครับเดี๋ยวเราตอนถ่ายรูปเราโชว์เป็นกล่องก็ได้
ระวังหล่นนะออกมา อร่อยไหม ได้ไหม
เดี๋ยวใช้เนยทา ตอนที่มันร้อนๆนะครับทาด้วยเนยสด อาจจะอบนานไปหน่อย อาจจะแห้ง ใช้วิธีแปลกๆ ก็ทาได้
หันกล่องมาหน่อยหันกล่องมาหน่อย
เอาใส่ไม่ได้
หันหน้ากล่องมาก่อน
แล้วก็เอาตรงกลางเลยไป
โอเค อันนี้ของใครของพ่อใช่ไหม ระวังระวังเดี๋ยวให้คว่ำ
เอาตรงกลางๆความร้อนจะได้เสมอกับด้านข้าง ค่อยๆใส่เข้าไป ใส่ก็อยู่ตรงกลาง โอเค จะเท่ากันครับ แต่ไข่ขาวมันจะใหญ่ เหมือนที่เขาบอกว่าถ้าซื้อไข่ให้คุ้มซื้อเบอร์เล็กๆอ่ะ เบอร์3เบอร์4ไข่แดงมันจะเท่ากันกับเบอร์หนึ่งแต่ปริมาณไข่ขาวจะต่างกันเฉยๆก็คือไข่เบอร์เล็กมันเกิดจากไก่ที่อายุยังไม่เยอะ
อ๋อนั่นเองส่วนมากเบเกอรี่เขาถึงชอบเป็นเบอร์2อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะก็คล้ายๆกัน
มือสมัครเล่น
เป็นเพราะไข่แดง
อันนี้เป็นไข่ตุ๋นเหรอคะ
เท่ากันแต่ต่าง
ยังไม่ เนียนเท่าไหร่
ไข่ขาว
บางทีมันก็เปลือกมันหนาไปนิดนึงอะไรเงี้ย นะครับ
รสชาติอร่อย
อร่อยครับชิมได้เลย ไม่หรอกไม่ได้เย็นอยู่เลย โอเคพอดีแต่ว่าต้องไฟนี้
อันนี้คือดีนะ ตัดตอนร้อนๆเลยก็ได้
จริงๆต้องรอให้มันเย็นหน่อยนะถึงจะตัดแล้วไม่เสียรูปร่าง ถ้าร้อนๆก็คือถ้าทำขายอะ ใช่ แต่นี่เราไม่สนใจไง เพราะว่าเราจะกลับบ้าน
ว้าวสวย
ถ้าไปทำขายอาจจะขาดทุนได้
เพราะว่าสินค้าพรีเมียม
ไม่งั้นก็คืออาจจะ ความสูงอะไรนะ
อะไรลองชิมดิชิม
ยกเว้นว่าพรุ่งนี้ต้องไปตรวจน้ำตาก็เปล่า
ถ้าอาจารย์บอกไม่อร่อยอาจารย์ไม่ยืน
อร่อยไหม
คืออร่อยเพราะว่าสูตรมันดี